โอ้ยเอาจู่ๆไฟลุกเฉยเลยไอ้จางทำไงอ่ะจางทำไงโอ้ แล้วแย่แล้ว เอารถ you know it is a impound car you know
ลงก่อนลงก่อนแป๊บหนึ่ง
oh no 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 no
ลงแป๊บหนึ่ง
no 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 I want to go uh impound car you know yeah
ลง ก่อนแป๊บหนึ่ง ลงก่อนแป๊บเดียว
no taximeter no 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 it's a very bad
หนึ่งหกสี่ห้าร้อย
no no
<laughs> ค่าเงินแก๊ง ค่าเงิน
พี่มีอยู่หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดบาทกำลังจะเอาเงินเนี้ยไปพาวรถสมมติพี่เอาตังค์ห้าร้อยนี้ให้บ๊ะจ่างพี่จะเอาตังค์ไหนพาวรถถูกต้องไหม
ห้าร้อย โอเคอย่างนั้น
แต่ถ้าสมมติตังค์หนึ่งพันห้าร้อยบาทไปพาวรถเนี่ยพี่สามารถเอาเงินที่พาวรถเนี่ยมาแบบทำให้ทำเงินแล้วก็ส่งเราได้จริงไหม
โอเคอย่างนั้นพอพี่พารถปุ๊บพี่ไปทำงานแล้วห้ามเกินเที่ยงคืนถ้าเกินเที่ยงคืนปุ๊บ
โอ้ยสบายสบายสบายเบือสะดือโบ
จ่าจะคิด หนึ่งพันห้าร้อย ยังไง ไม่ไม่แล้วพี่ตัดสินใจว่าจะโกหกว่าจ่างเรื่องแบบนี้ก็แล้วแต่พี่เลย
พี่ไม่เคยโกหกน้องโกหกนุ่งเข้าใจไหม
แต่ว่า
พี่ไม่เคยโกหกน้องโกหกนุ่งเลยแม้แต่ครั้งเดียว
มามาอยากไปส่งมารอนี่เลย ทำเป็นบอกเดี๋ยวพันห้า ถูกถูกได้ถ่ายเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวพอเงินมันพอกพูนขึ้นมาก็ไม่มีตังค์จ่ายอะ
ทางดีๆไม่มีไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วจ่างอยากจะมาทางนี้ได้หรือเปล่าล่ะ
บ้านเขาพังหมด
บ้านจ่างเองอะ นี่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 จ่างอยู่บ้านนี่เดี๋ยวพาไปดูก่อน
ต่างอยู่ใต้สะพานเหรอ ว่าไป บ้านหลังไหนพอมีให้พี่สักว่างสักหนึ่งหลังไหม
มีมีค่ะบ้านคุณยายเขาตายไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว
โอ้ คุณยายเลยเหรอแล้วเขาเก็บข้าวเก็บของไปยัง
เนี่ยนี่พี่อันนี้บ้านจ่างมาหลังนี้เลย
ไหนอะหลังไหน
นี่อ่ะ
นี่เหรอแล้วจ่างอยู่กับใครบ้างเพื่อนบ้านมีใครบ้าง
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวแล้วทำไมแบบ
อืม
ไม่เก็บบ้านให้มันดีๆแล้วอันนี้คือห้องรับรองแบบแขกไว้รับรองแขกเหรอ
ไม่ใช่นี่คือบ้านพวกคุณตาคุณยายเร่ร่อนนะนี่บ้านบ้านพี่นนเนีย
บ้านพี่โนเนียเหรอ
ใช่อ่ะ เนี่ยหลังเนี้ย
มันมีแบกด้วยเดี๋ยวเราลองกดแบกดิ แบกมันคือท่าไหนอะ กดได้ปะ
นี่หรอ
มันแบกอย่างเงี้ยได้ด้วยเหรอ
เอ้า
แล้วกับอุ้มมันต่างกันไงอะ
ลองอุ้มสิลองอุ้ม
แต่ว่า อุ้มเอออุ้มมันต้องเอาไว้ตอนสลบอ่ะ
ใช่หรอ
ไหนอุ้มได้เหรอตอนที่ไม่สลบ
นี่ไง
อ๋อ อ๋อ
พี่ พี่ครับ พี่ขอบจะทำน้อง
อิสพามผ้า รถเร็วไปเผารถกันเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
ไอพี่ขอบให้มันเลี้ยว พี่แล้วจ่างพุพองเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไปเร็วไปเร็วโอ้ยเองมีมีดอยู่ที่แขนเองต้องแข็งแกร่งดิวะ
ที่ไม่ต้องเลยอ่ะแล้วจ่างเจ็บมาก
ฮะเองแข็งแกร่งอยู่แล้วเองมีมีดอยู่ที่แขน
แล้วดูแขนดิ
มีดมันกันทุกอย่างไม่ว่าจะดินน้ำลมไฟมันกันได้หมดเลย
ไม่เหรอ อะ ดูแขนจ่างที่เป็นแผลพุพองเลย
มันเป็นทดการทดสอบจิตใจเข้าใจเองผ่านเรื่องนี้มาได้ถือว่าเองเฟี้ยวสุดๆเองไม่เห็นร้องเลยเมื่อกี้แสดงว่าเองแบบว่าไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ามีดที่เองสักมาคือมันแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้บาร้อนจะตายอยู่แล้วอ่ะพี่อ่ะ จางจาง จางจะบอกพี่พาโบ
เฮ้ยแล้วเองโชว์ให้ใคร
ให้ดูแขนดูแขนบ้าซะก่อนอ่ะ
ไม่เอาไม่ดูไม่เอาเดี๋ยวเขาต่อยนะ
ขนมันหักหมดแล้วแขนมันไหม้หมดแล้ว
ขนหักเลยเหรอเฮ้ยขนหักได้ไง
เพราะว่าขนมันพกไฟแล้วมันแข็งแล้วมันก็หักนะบอกพี่พาโบ
บอกเรื่องอะไรจะขอไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ชอบทำนิสัยไม่ดีดูสามาส่งที่พาวรถอะแต่ทำอย่างนี้อะ
นี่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 อู่จาขอบมาเร็วอู่รับ
โอ้โหพี่เหรอโม
คือลังรับของจาขอบมาดู
อะไรวะน่ะ
แต่พอแบบว่าเขามาพารถตรงนี้จาขอบก็เลยไม่อยากใช้อ่ะ ใช่
แล้วพี่เขียนอะไรข้างหน้าคืออะไรอะ
นี่คือห้องทำงานของ นี่คือแบบเป็นอู่แต่งรถไง ใช่อย่ามองนะพวกนี้เก็บมาจากถังขยะตรงใต้สะพานแหละห้ามมองห้ามมองหลับตาปีเลยพวกนี้พวกนู้นพวกนี้หลับตาปีไว้
เนี่ยเหรอ
เอาห้ามดู เองเป็นเด็กเป็นเล็ก
มันผิดตรงไหนอะก็เหมือนของบ๊ะจ่างเป๊ะเลยอะ
ไม่เหมือนเลยเนี่ยเนี่ย
เหมือนอะ
รูปยิ่งยิ่งรูปเล็กไปหันไปมองทางอื่นมองทางนี้หันไปมองทางอื่น ไม่เอาไม่ให้ดู
พี่มันเหมือนจ่างผู้หญิงมองด้วยกันไม่เห็นเป็นไรเลยอะ
ไม่เอาไม่ให้ดูไม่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 
ดูดูรูปนี้ดิ แต่พี่พี่พี่ขอบอย่างหื่นเลยอะ
ไม่หืนคือมันรูปมันปิวมันถือหน้าอู่ก็เลยเอามาติดนิดหน่อยเองใช่แค่แค่มาติดเองขำ
พี่หื่นพี่ขับหื่น
ๆนี่แล้วส่วนมากพี่ก็จะทำงานแบบนั้นนี่พี่พี่ก็จะแต่งรถอะไรแบบนี้ตรงนี้แหละ เออดูตรงนู้นดิไปดูตรงนู้นมันจะมีห้องอีกห้องนึงเว้ย
คือพี่กำลังจะเผารถจาง
โอ้ย
หืมหืมหืม โอ๊ย ไอพี่ของไปวิ่ง ไอ จางจะบอกพี่พาโบพี่ทำให้ใส่ไม่ดีแล้วก็เผารถจางด้วยอ่ะ
พี่ก็แค่ขับรถออกมาจากที่พาวธรรมดาปกติธรรมดาสุดๆเลย
เอาเงินมาเลยโลคือรถจางรั่วไปแล้วอ่ะ
รถก็ยังขับได้ปกติ
มันขับไม่ได้แล้วมันขับไม่ได้แล้วอ่ะ
ขับได้ปกติเลย ไหนลองไปดูดิไหนลองไปดูดิขับได้เปล่าขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาแล้วไหนดูได้หรือเปล่า
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาพาไปดู
เนี่ยดู
ขับได้ปกติ
พี่เราพี่ไปเหยียบมัน
โอ้ยเอาจู่ๆไฟลุกเฉยเลยไอ้จางทำไงอ่ะจางทำไงโอ้ แล้วแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นนะรถเองมีรถผีสิงแน่เลย ใช่ปะ เฮ้ยรถผีสิง อุ้ย รถเองติดพลุด้วยเหรอ จางรถเองติดพลุด้วยอ่ะโคตรเฟี้ยวเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงพลุไหม นี่ไง พลุก้อนใหญ่ พลุก้อนโคตรใหญ่เลยอ่ะ อยากรู้นะคิดอะไรอยู่ รู้นะเว้ย
ป้ายทะเบียน
โอ้ย น่าเสียดายเนาะ ฮะ จางจะไปไหน จะไปนอนโรงพยาบาลกันเร็ว
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้พี่เดี๋ยวพี่จะขอบรู้เดี๋ยวรู้
อะไรนะจัดจังเป็นอะไรจ้าจางจ้าจางเป็นอะไรจ้าจาง
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
จ้าจางจ้าจางเป็นอะไร จางขึ้นรถเร็ว จางจะไปไหน
ค่าผ่าพันห้า
มีพี่ตูนเป็นไอดอลแน่เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ
เดี๋ยวเจอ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 แก๊งงูพิษเดี๋ยวเจอแก๊งงูพิษ
จ้าจางขึ้นรถเร็วกุ๊ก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 ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วโอ้ยงอนเหรองอนเหรองอนจะขอบเหรอ จะขอพาไปซื้อคันใหม่เอาไหม ไปเรารวยเว้ยคือเรารถเราพังเราต้องไปซื้อคันใหม่ปะ จางลงรถดิ อยากได้สีอะไรไหนบอกขอบดิ นี่ล็อกรถเรียบร้อย
ลองวนเรียบร้อยลองวนเรียบร้อย
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว บายบาย บายบายนะ บายบาย วิ่งไปดีๆนะ
มาแจ้งความปะครับ
<coughs> มาแจ้งความแล้วค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องโดนเผารถเจ้าค่ะ มีหลักฐาน
ไหนจ่างขอรูปหน่อยส่งมาให้ได้ไหม
ส่งยังไงคะ
เลย
อืมจ่างเอารูปส่งมาให้เก้าห้าแปดแปดหนึ่ง รู้ชื่อไหมรู้ชื่อคนทำไหม
รู้เจ้าค่ะ ชื่อจาคอป
โอ้โห
โอ้โหชัดเลย
โอ้โห หมายเรียกได้หมายเรียกได้ชิว
อ่า
แป๊บนะฮะ
รูปรูปชัดไหม
ชัดเลย
ๆเอาความไหม
เอา
โอเค
ไอ้ โอเค
เรียกค่าเสียหายไหมได้ไม่เกินคูณสองของค่าอ่าค่าเสียหายเรา
<coughs> เรียกแล้วค่ะ เรียกทุกอย่าง เรียกให้หมด แล้วมัน
เรียกให้หมด
ได้เลยค่ะ
ไม่พอนะคือเผาจ่างด้วยอ่ะ
เลย
เผาเจ้าตัวด้วย ตอนเนี้ยจ่างผู้
ฮะ
โอ้เผาคนด้วยเห
พองไปหมดเลย
หา
รอ
ใช่แล้วค่ะจริงๆมีหลายรูปนะ
แล้วแล้วบ๊ะจ่างตุยไหม
จ้างเอารูปที่
น้องไม่ตุยแต่ว่าเกือบตุย
ที่เห็นที่จาขอบอะอ๋ออยู่บนรถเหรอใช่ไหม
พี่ขอเบอร์ได้เดี๋ยวจางดูแป๊บนะ
อ่ะ
แล้วมั่นใจใช่ไหมครับว่าเขาเป็นคนทำ
โอ้ยน่าจะอยู่อยู่ใกล้กันขนาดนั้นก็รู้อยู่แล้ว
โอ้เขาคือเขาอะบอกจางขึ้นรถมาสิ เขาก็ราดน้ำมันรถจางแล้วเขาก็บึ้นใส่รถเลยจางนี่นั่งอึ้งโอ้ย
อือหือชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ว
ได้ไหมคะได้ไหมอะรูปได้ตีป๊อปแล้วค่ะ
รถป๊อปใช่ไหมของจ่างอ่ะ โอเคปะ
อืม
ออกหมายเรียกเลยจาคอบอ่านามสกุลอะไรวะ
เฮ้ย
ตลอ
ครับ
มีใครแบบ
นิตยสาร
มีเบอร์ไหมเดี๋ยวโทรหาก่อนก็ได้
เออเดี๋ยวลองลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองโทรหาก่อนเดี๋ยวดู
มีแล้วค่ะ
อ่ะ
ว่าเวลาตำรวจเขาโทรโทรไปเนี่ยเขารับไหมแล้วเขาจะมาไหม
สองสี่แปดแปดศูนย์
อันนี้ยังไม่ถือเป็นคดีความนะอยากให้คุยกันก่อน
พี่ขอบโทรมาเจ้าจ่างต้องรับหรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะว่ารู้จักกัน
แล้วแต่เราอ่ะถ้าเกิดไม่อยากคุยหรือว่าไงก็
จ่างไม่อยากคุยอะ
ก็นั่นแหละ
ใช่แล้วแต่เราเลย
ไม่อยาก
คุยมาเยอะแล้ว
อ่ะงั้นเราก็ไม่ต้องรับเดี๋ยวรอเขามาเลยทีเดียว
ไม่เราจะเป็นแบบขอค่าเสียหายอย่างเดียวหรือว่าจะยัดเขาเข้าคุกอะไรเงี้ยมันต้องเท่าไหร่นะชั่วโมงเงี้ย
แต่จางขอดูก่อนน่ะ ขอด
ดูความสำนึกูเขาก่อนเหรอ
ใช่เจ้าค่ะว่าเขาจะสำนึกหรือเปล่าตอนเขาทำเขาไม่สำนึกเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะเขาเอาน้องตัวเองไปเผาได้ยังไงอ่ะ
อ๋อเหรอ
หนึ่งชั่วโมงเลยนะจาง
มามาพี่ตะโบมา
เอาใช่ไหม
ใช่ หนึ่งชั่วโมงเลยนะ
เออ เออแสบผิว
เอาเลยจับพี่เข้าคุกไปเลย
แสบผิวไปหมดเลยอ่ะรถก็พังอ่ะ
จับพี่เข้าคุกไปเลย พี่เข้าคุกไปเลยเอ้าถ้าคิดว่าพี่เป็นคนไม่ดีจับพี่เข้าคุกไปสิ
คุณตำรวจเอาเขาเข้าคุกไปเลยเขาอยากเข้าคุก
จับพี่เข้าคุกไปเลย มันเป็นอุบัติเหตุนะพี่ตำรวจ
อุ้ย
แต่น้องเขาแจ้งความจับผมอ่ะ
ยังยังไม่แจ้งอันนี้ผมให้คุยกันก่อน คือถ้าเกิดน้องไม่ยอมความก็คือเนี่ยแหละเป็นคดีความพี่
พี่น้องกันต้องมาแจ้งความด้วย
ทีแล้วพี่โทรหาใครอ่ะ
โทรหาจินเนลให้เอาแบบข้าวกับโอเลี้ยงมาให้
จางไม่เห็นน้ำตาจากพี่สักหยด
พี่ไม่เคยเข้าคุกแม้แต่ทีเดียวเลยต้องมาเข้าคุกด้วยอ่ะ
ไม่เชื่อเคยเห็นชื่อพี่อยู่ แค่นี้เขาก็ยังโกหกแล้ว
ไม่มีข้าวกินแน่เลยอ่ะ
เอาไงจาง
เดี๋ยวจ่าเอาข้าวไปให้แล้วกันนะ
เอาไงจางหนึ่งชั่วโมงสองพันแล้วก็เสียค่าอิมพาวให้บ๊ะจ่างพันห้า
อืม
ได้เดี๋ยวพี่ไปขายข้าวขายรถให้
โอ้ยขายลูก
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวพี่ขายรถให้เลย
ตอนนี้พี่รู้จักใครพี่ต้องเอามาให้ตอนนี้เลยอยู่ต่อหน้าตำรวจเพราะว่าพี่ชอบเบี้ยว
พี่ไม่รู้จักใครเลย
ไม่ต้อง
ไม่จางเอาความไหมหรือว่าไงถามก่อน
อืม เอาความไหม
คือ
เขาจะโดนหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
คือจาก
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
รับไม่ได้ติดคุกชั่วโมงหนึ่ง เงินส่งแก๊งยังไม่มีเลยต้องมาจ่ายค่าเผารถอีกก็
อันนี้บ๊ะจ่าง
ขาย
จาก
มีจุดเลือกแล้วครับ
รถก็ได้พี่ตำรวจซื้อคามาโชผมไหมสองหมื่นเอ้า
จากขอปรึกษาพี่คนนึงแป๊บนึงขอ
โอ้ยขายถูกเลย
ครับ
ปรึกษาแป๊บนึงนะคะ
ปรึกษาปรึกษาใครอ่ะ
ขายตัดราคาด้วยนะ
ได้ครับ
ยิ่งกว่าตัดกัน
พี่เนี่ย
ดีครับ
มาจากปรึกษาหน่อย
เป็นไงตำรวจเนียนไหมเนียนไหมข้าโถ
โอ้โห
น้ำตาจระเข้
โคตรเนียนเนาะโถเป็นไงเล่าถึงขั้นใจอ่อนเลยเป็นไง
นี่ยืนแอคด้วย
ฮัลโหล สบายสบายอยู่แล้ว
อันนี้ แสดงว่าเรายอมรับผิดจริงแล้วสิว่าเราเป็นคนทำ
เฮ้ยผมทำจริงผมขับรถไปผมเผาเลยนี่ผม burn ยางระเบิดดังตุ้ม
โอเค
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
อย่างชอบ
คนจริงอยู่แล้วผมอะรถมันคว่ำอยู่มันมีน้ำมันหยดออกมาผมก็แค่ burn ยางแค่เนี้ยรถมันก็ระเบิดดังตุ้มแล้ว
แล้วแล้วทำไมทำไมถึงถึงถึงเผาอะครับ
ลองเคลียร์กับบ๊ะจ่างนะลองเคลียร์กับบ๊ะจ่าง
อ๋อคือเขาทิ้งผมครับ
อ๋อเขาทิ้งเราเนาะ
ใช่เขาทิ้งผมไว้แบบข้างทางอะไรแบบเนี้ยใช่ไม่ยอมแบบพาผมเลยใช่ผมเลยเผาเลยทีเนี้ย
ก็เลยเผาซะเลย
บันดาลโทสะแล้วก็เลยเผาเลย
อ๋อ
ใช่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 
ตอนแรกมาด้วยกันแต่เขาทิ้งเราใช่ไหม
มาด้วยกันเลยคือแบบมาพี่จะขอบเดี๋ยวบ๊ะจ่างไปส่งที่พาวนี่แล้วก็เอาผมไปทิ้งเนี่ยเอาอุ้มผมไปใส่กองไฟด้วย
ครับ ครับ
เออกองไฟใต้สะพาน
เอ๊ะ
ฝั่งนู้น
ลอยอ่ะอุ้มผมไปใส่ด้วยอืมเนี่ยพี่ตำรวจอย่าไปฟังอย่าไป
บอกข้ามกันเลย
พี่จาขอบแล้วพี่ทำที่เพื่อพี่ทำนี่เพราะอะไร
พี่มันเป็นอุบัติเหตุพี่ก็แค่จะกลับรถอะแล้วพอรถมัน
พี่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่มันฟังไม่ขึ้นเลย
ใช่ มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ เป็นไงเป็นไงโถเนียนเกียบคิดจะเอาคาจะขอบเข้าคุกอะยาก
ตอนนี้บ้าอยู่สอนอไงพี่อยู่สอนอแล้วทีเนี้ยพี่เขาก็บีบน้ำตาอยู่นั่นแหละแล้วตำรวจบอกว่าถ้าบ้าเอาความอ่ะ
จาขอบอยู่ไหนอ่ะ บอกก็ มีมีหลักฐานไหมมีหลักฐานไหม
มีส่งแล้วเอาความได้เลย
โอเคงั้นเอาเลยเอาให้เข็ดต้องโดนครับจาขอบต้องโดนเพราะจา
บ๊ะจ่างครับ
แล้ว
ขอบทำตัวอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ
โดนหนึ่งชั่วโมงนะ
ครับนั่นแหละโดนไปเลย
โอเคได้เลยพี่
อ่าจาขอบไม่ได้ทำอย่างนี้แค่ครั้งเดียวจาขอบทำหลายครั้งมาก
โอเค
ครับ ครับ
อ่าคุยกันฮะ
ครับ
ผมจะโดนจับอะไรบ้างครับคุณตำรวจ
โอเค บ๊ะจ่างได้ข้อสรุปแล้ว
ครับ ครับ
จางว่าไง
ผม
พี่จาขอบฟังดีนะ
ครับ
ว่าไง
สารจากพี่นัวเนีย
ว่าไง
เอาให้สุด
โอเคครับผม
มาจางพี่เองไง
เวรกรรม
พี่ไปพาว
อ่า
น้ำตาจระเข้
รถให้ไปเดี๋ยวไปขายขายรถแล้วก็ไป
ครับ
มันเป็นคำสั่งจากพี่โนเนียซึ่งบอกว่าถ้าพี่ไม่เข้าคุกถึงบอสนะ
พาวรถเลยโอเคไหม ก็พี่ไม่เข้าคุกอะไรพี่ติดคุกชั่วโมงนึงเลยนะ
โอ้
ใช่พี่โนเนียบอกเอาให้สุดเอาให้เต็มที่เพราะมันไม่ใช่ครั้งเดียวแต่เขาบอกว่าพี่เคยทำแบบนี้กับพี่ตั๊ด
นี่คือ ค
เราคุยกันได้
มาครั้งหนึ่งแล้วนะ
ถามแค่นั้นพี่แค่ขับรถไปแล้วล้อมันก็ไปแบบ มันไม่มีอุบัติเหตุมันไม่มีอุบัติเหตุอะไรทั้งนั้นเลย คืออุบัติเหตุชัดๆมันคือใครเห็นก็ว่าเป็นอุบัติเหตุ เราเห็นว่าจะทำกับน้องแบบนั้นทำไม เข้าใจพี่ผิดอีกแล้ว
ตำรวจฮะบ๊ะจ่างเอาเอาเอาเรื่องเลยฮะพี่โนเนียเขาบอกว่าให้เข็ด
หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงไม่เท่าไหร่ โดนค่าปรับอีกตั้งเยอะ
ำครับผม
ต้องให้
เอ่อสารวัตรว่าไงครับ
งั้นบอกพี่โนเนียเอาเงินมาใช้ด้วยเจ้าของไม่มีตังค์ประกันตัว
ต้องให้
แต่ทีนี้เอาค่าพาวจ่างด้วยอ่ะตอนเนี้ย
ค่าเผา
เจ้าของไม่มีตังค์สักบาทเลยครับผมโพสต์ทวิตให้ดูก็ได้
อย่างนั้น งั้นก็ต้อง
ก็ ก็ใส่เป็นบินแล้วก็อันนี้ไหม
โอเคใส่เป็นบินก็ได้เจ้าค่ะ
ได้นะเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้น้องก่อน
โนเนียป้าจางโอเคจำไว้เลย
จางโอนเอานะกระเป๋าอะไร
ขออนุญาตนะครับ
สี่พี่โอนไปแล้ว
โอเคขอบคุณมากๆเลยฮะ
ครับจะไปดู
ได้เลย
โป่งมาจางแล้วโป่งแล้ว
พี่ไม่ต้องโป้งหรอกจ๋าให้เดี๋ยวจะโป้งพี่อ่ะไม่ต้องพูดเลยอ่ะ
โป่งแล้ว โป่งแล้ว
คำสั่งจากบอสอ่ะ
ครับพร้อมหรือยังครับ
ถ้าพี่ไม่เข้าคุกก็ถึงบอส
ดึงบัตร ดึงบัตรอันเจลไปเลยดึงบัตรอันเจลไปเลย
พาโบแน่นอน
ฮะ
ไม่ต้องมาดูเลยมันซ้ำสมโลรอยย้อนน้ำหน้าส่งน้ำหน้าอีกใช่ไหมเล่า
หนึ่งแปดเจ็ดครับ
ไปเลย
จ๋าไม่ได้สมน้ำหน้าหรอกนะจ๋า
พี่ดึงมาเลยครับ search ไปเลย
ครับผม
ไปเลยไปไหนก็ไปพี่ไม่อยากพี่อยากอยู่คนเดียว
จ๋ามาเยี่ยมแล้วกันนะ
ไม่ต้องไปเยี่ยมเลยไม่ไม่ให้ใครเยี่ยมทั้งนั้น หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงใช้บัตรอันเจียวไป